อาจารย์ผู้สอนครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารธนกฤตเกษโล ชั้นปีที่สองตอนหกเลขที่สิบ วันนี้กับผมจะมาให้ความรู้วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเรื่องแคลคูลัสเบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ในการหาค่าลิมิตของฟังก์ชัน ลิมิตของ f(x) โดยที่ x เข้าใกล้ a นะครับ จะมีวิธีการหาเนี่ยสามวิธีนะครับ วิธีแรกคือการแทนค่า x ด้วย a ถ้าได้เป็นจำนวนจริงก็คือให้ตอบจำนวนนั้นเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ลิมิตของสองลบ สี่ x โดยที่ x เข้าใกล้สองสามารถแทนเลขสองได้ จะได้คำตอบก็คือลบหกเลยนะครับ ข้อสองแทน x ด้วย a ถ้าได้เป็นคำตอบเป็นเลขส่วนศูนย์ถือว่าลิมิตนี้ไม่สามารถหาค่าได้นะครับสามแทน x ด้วย a ถ้าได้ศูนย์ส่วนศูนย์ก็สามารถสรุปได้ว่ายังสรุปไม่ได้นะครับ ต่อไปมาพูดถึงวิธีการหาคำตอบกรณีแทนค่าแล้วเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ ก็คือการแปลงฟังก์ชัน แล้วก็ทำการหาลิมิตนะครับหนึ่งนะครับ ดึงตัวร่วมหรือแยกตัวประกอบแล้วตัดนะครับสองถ้าโจทย์เนี่ยเป็นโจทย์ติดรูทให้ใช้วิธีคอนจูเกตคูณทั้งเศษและส่วนสามถ้าโจทย์เป็นค่าสมบูรณ์นะครับ ให้ใช้นิยามของค่าสมบูรณ์นะครับ เรามาดูตัวอย่างโจทย์นะครับ โดยวิธีการดึงตัวร่วมหรือแยกตัวประกอบแล้วตัดนะครับ ข้อแรกลิมิตของ x กำลังสองบวก สี่ x บวกสี่ส่วน x บวกสองโดยที่ x เข้าใกล้ลบสองถ้าเราแทนลบสองไปเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะได้ศูนย์นะครับ ส่วนศูนย์ก็คือยังไม่สามารถสรุปได้เลยต้องใช้วิธีการดึงตัวร่วมหรือแยกตัวประกอบแล้วตัดนะครับ โดยเราสามารถแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บนะครับ ก็คือเป็น x บวกสองคูณกับ x บวกสองส่วน x บวกสองนะครับ ตัด x บวกสองข้างบนทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของ x บวกสองโดยที่ x เข้าใกล้ลบสองนะครับ แทนลบสองลงไปครับ ก็จะได้ศูนย์นะครับ ข้อสองลิมิตของ x กำลังสองลบ แปด x บวกสิบหกส่วน x ลบสี่นะครับ โดยที่ x เข้าใกล้สี่สามารถแยกได้นะครับ ตรงตัวเศษนะครับ ก็จะเป็น x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองส่วนกับ x ลบสี่สามารถตัดได้ทำให้ข้างบนเหลือ x ลบสี่แทนสี่ลงไปนะครับ ก็จะได้ศูนย์นะครับ ข้อถัดไปก็เช่นเดียวกันนะครับ โดยใช้วิธีเหมือนกันเลยครับ เป็น x บวกสอง x บวกหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งคูณกับ x บวกสองตัด x บวกหนึ่งทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน x บวกสองแทนแทนค่าลิมิตไปนะครับ ก็คือลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับหนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ลิมิตของ x ลบสองส่วน x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่นะครับ แยกตัวประกอบทางส่วนนะครับ ก็จะได้เป็น x ลบสองส่วน x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ตัดเศษและส่วนนะครับ สุดท้ายจะได้ ลิมิตของหนึ่งส่วน x ลบสองนะครับ โดยที่ x เข้าใกล้สองแทนสองลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่าได้หนึ่งส่วนศูนย์นะครับ เอ่อเมื่อได้หนึ่งส่วนศูนย์นะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ว่า ถ้าแทน x เนี่ยด้วย a แล้วได้เป็นเลขส่วนศูนย์นะครับ ก็คือหนึ่งส่วนศูนย์ครับ จะถือว่าลิมิตหาค่าไม่ได้นะครับ ก็จะสรุปว่าลิมิต หาค่าไม่ได้นะครับ เราจะมาดูลองดูโจทย์ ที่มีค่าสมบูรณ์ให้ใช้นิยามของค่าสมบูรณ์นะครับ เราจะยกตัวอย่างโจทย์หนึ่งข้อนะครับ ก็คือข้อนี้นะครับ ลิมิตของ x ค่าสมบูรณ์ x กำลังสองบวก สอง x ลบสามส่วน x ลบหนึ่ง โดยที่ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับ ภายในค่าสมบูรณ์เนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบได้นะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของค่าสมบูรณ์ x บวกสาม คูณกับ x ลบหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งโดยที่ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับ เมื่อเราใช้ นิยามของค่าสมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องไปดูค่าภายในค่าสมบูรณ์นะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ เราจะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งคือ ถ้าในค่าสมบูรณ์เนี่ย มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ดังนี้นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น x บวกสามคูณกับ x ลบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าในค่าในค่าสมบูรณ์เนี่ยมีค่าน้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็จะได้เป็นลบ x บวกสามคูณกับ x ลบหนึ่งนะครับ โดยทั้งสองกรณีนะครับ จะมีช่วงของฟังก์ชันคือช่วงของคำตอบคือดังนี้นะครับ ช่วงคำตอบของ อันที่หนึ่งนะครับ ก็คือ x เป็นสมาชิกของลบ infinity ถึงลบสามปิด union กับ ปิดหนึ่งถึง infinity นะครับ โดยคำตอบนี้นะครับ x เนี่ยจะเข้าเข้าใกล้หนึ่งทางบวกนะครับ ส่วนคำช่วงคำตอบของ อันที่สองนะครับ ก็จะได้เป็น x เป็นสมาชิกของ เปิดลบสามถึงเปิดหนึ่งนะครับ โดยช่วงคำตอบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า x เนี่ยเข้าใกล้หนึ่งทางลบนะครับ แต่ว่าโจทย์ที่ให้มาเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้เข้าใกล้หนึ่งทางบวกหรือทางลบนะครับ เราเลยต้องใช้ทั้งสองกรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ เราจะใช้เป็นลิมิต ของ x เนี่ยเข้าใกล้หนึ่งทางบวกนะครับ เราใช้เป็นสมการด้านบนนะครับ คือสมการนี้นะครับ ก็จะได้เป็น ลิมิตของ x บวกสามคูณกับ x ลบหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งโดยที่ x เนี่ยเข้าใกล้หนึ่งทางบวกนะครับ ตัดลบหนึ่งทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของ x บวกสามโดยที่ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวกนะครับ แทนค่าหนึ่งลงไปก็จะได้สี่นะครับ ส่วนกรณีที่สองเราจะใช้คำตอบด้านนี้นะครับ ก็จะได้เป็นลิมิตของลบ x บวกสามคูณ x ลบหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งโดยที่ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบนะครับ ตัดลบหนึ่งนะครับ ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็นลิมิตของลบ x บวกสามโดยที่ x เข้าใกล้ลบหนึ่งนะครับ แทนลบหนึ่งขออภัยครับ โดยที่ x เข้าใกล้หนึ่งทางลบนะครับ แทนหนึ่งลงไปนะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบคือลบสี่นะครับ ซึ่งเห็นได้ว่าสองค่านี้ไม่เท่ากันนะครับ เลยสรุปได้ว่าลิมิตเนี้ยไม่สามารถหาค่าได้นะครับ ผมก็ขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ